สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้แอดมินจะพาท่านมาที่
อันนี้ไมค์โพเดียมที่ท่านสุวัสดิ์ครับ
อ่า
เดี๋ยวผมเลยพูด
ปราสาทเมืองแขกนะครับ
พูดอยู่ครับ
เดี๋ยวตามหาแอดมินไปไหนนะครับ เออ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เออ
วันนี้เราอยู่ที่
เดี๋ยวลองแก้ดูนะงั้นผมขอซ้อมต่อก่อนนะ
จังหวัดนครราชสีมานะครับ
อำเภอ
อำเภอ
พอท่านสุวัสดิ์
สูงเนิน
เปิด
เออ
นะครับจังหวัดนครราชสีมา
กลวยเสร็จท่านจะมาประจำที่โพเดียม
ครับ
พาพี่น้องมาเบิ่งปราสาทเมืองเก่า
ท่านนะครับก็จะเข้าที่พิธีกรต่อนะครับ
อืม
ปราสาทเมืองแขกเมืองเก่า
ปราสาทเมืองแขกปราสาทฮินดู
ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคุณเทวันลิปตะพัลลภอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและสภาผู้
นะครับมันมีที่มานะครับที่เรามาเนี่ยปราสาทเมืองแขกเมืองฮินดู
สภาผู้แทนราษฎรแบบรายชื่อ
นะครับแล้วก็มี
พรรคชาติพัฒนาได้ให้เกียรติกล่าวรายงานจัดการ
มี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  เป็น
ตอน
แข่งชกมวยไทย
ว่าเป็นว่า
นี้อัน
โลกไทยไฟสูงเนิน
ว่าเป็นหินศิลาแลงเนี่ยเป็นเป็นดินด้วยเนี่ย
นะครับ ท่านก็จะเดินไปเลยนะครับเดินเพื่อที่จะไปทำความเคารพ
ตอนนี้เพิ่นกำลังประดับประดาคาดว่าน่าจะเป็นงานอะไรสักอย่างนี่แหละ
เออน่าจะเป็นงานอะไรสักอย่างหนึ่ง
หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่สิบนะครับ
พอดีเรามาวันนี้ก็ตรงกับ
เออ
เพิ่นแข่งแข่งมวยออกช่องแปดงานใหญ่เลย
มวยมวยโลกมวยโลกงานใหญ่ทั้งนั้นนะครับมวยโลกงานใหญ่
มวยโลกออก
พอท่านเทวันทำความเคารพที่
โอ
ดีโชคดีนะที่ที่เรามาเป็นแบบว่ามีที่จอดรถมีอะไร
หน้าพระบร้มฉายาลักษณ์รัชกาลที่สิบเสร็จท่านจะเดินมาอยู่ตรงโพเดียมท่าน
อืมกว้างสนามกว้างขวางดี
เพื่อที่จะ โค้งคำนับพระบรมฉายาลักษณ์ของ
เดี๋ยวเราเราเราไปถามตานั้นดูตานั้นอยู่ที่นี่มีเป็นยังไงบ้าง
สมเด็จพระราชินีนะครับท่านจะไม่เดินไปนะ
เออเนี่ย
อยู่ตรง
เออทำไม
นี่นะครับ
โพเดียมแล้วก็
ไม่ถาม
ปราสาท
โค้ง
พี่เขาเนี่ย
พอโค้งเสร็จท่านก็จะขึ้นกล่าวรายงาน
นี่นะครับเดี๋ยวก็จะเป็นปราสาทอยู่อย่างนี้
นะครับ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เป็นช่องนะช่องช่องนะนะ
เหมือนกับอันนั้นเลย
เออเหมือนกับปราสาทหิน
โอเคนะครับสมมุติว่าท่าน
ปราสาท
เขาพนมรุ้ง
เทวันกล่าวรายงานเสร็จนะครับ
พิมายปราสาทเขาพนมรุ้งเลย
ก็จะเข้าที่พิธีกรนะครับ
เออ
ขอกราบขอบพระคุณคุณเทวันลิปตะพัลลภเป็นอย่างสูงครับและลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคุณสุวัสดิ์ลิปตะพัลลภได้ให้เกียรติกล่าวเปิดงานการจัดการแข่งชกมวยไทยโลกไทยไฟสูงเนินขอกราบเรียนเชิญครับ
นี่ เนี่ยจะเป็นเป็นเป็นก้อนหินเลยนะครับ เป็นเป็นก้อนว่ามันเป็นก้อนหินนะครับเป็นดินครับ ตามานี่หน่อยตา มานี่หน่อยมา มาให้ถามหน่อยตามาให้ถามหน่อย เออ
ไมค์โพเดียมท่านสุวัสดิ์ยังไม่ดังนะขอลองเช็คดู
ตาตาเป็นคนอยู่ที่นี่นี่
ใช่เป็นคนพื้นที่
เอออยู่นานหรือยัง
อยู่มาตั้งแต่เกิดแล้วแหละ
แล้วตอนนี้ตอนนี้อันนี้อันนี้ค้นพบได้ยังไงตาเนี่ย
เอออ้าวตาแล้ว
ท่านสุวัสดิ์กล่าวรายงานเนี่ย
เออ
มีเรื่องที่จะเล่าต่อไปตาเป็นไกด์อยู่ตรงนี้เป็น
จะเป็นโลโก้ไทย
เออเออเออ
ประจำมานั่งตรงนี้มา
อ๋อ
เออเออ
มานั่งตรงนี้นะ
เออเออ เนี่ยเนี่ยเป็นทำไมเป็นเป็นดินเป็นไม่ใช่นั่นนะตาเนี่ย
นี่อิฐอิฐ
ช่วงที่ท่านยืนกล่าว
อิฐเหรอ
อิฐ
ช่วงแรกจะเป็นไทยไฟสูงเนินปกติแต่พอท่านสุวัสดิ์
แล้วแล้วแล้วเขาจะมีงานอะไรครับคุณตาทำไมถึงประดับไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ประดับไฟก็คือว่าเป็นงานไฮไลท์แสงสีเสียง
กล่าวที่โพเดียมเนี่ย ข้างหลังจอต้องเป็น โลโก้
อ๋อ
ก็คือพูดง่าย
อ๋อ
นะครับ
เออ
คล้ายๆเขาจัดงานถึงปีทุกปีนะเขา
โอเคครับตรงนี้นะ
อ๋อ
จะจัดงานกินข้าวค่ำกันว่ากินข้าวค่ำก็กิน
ก่อนที่เราจะกล่าว สมมุติว่าท่านสุวัสดิ์กล่าวจบนะครับ
ข้าวตอนเย็นนี่กินข้าวตอนแลงเอง
ก็จะเข้าที่พิธีกรนะ
อ่า
คำว่ากินข้าวค่ำนะเป็นภาษาท้องถิ่นนะ
ครับ ช่วงนี้
เออ
คุณสุวัสดิ์ใน
อ่า
ทีนี้เขาจะจัดทุกปีแต่ปีที่แล้วที่ไม่ได้จัดหรือว่าไอ้ปีสองปีที่แล้วที่
ฐานะประธานที่ปรึกษาศูนย์โคราชคนรักคนไม่ทิ้งกันร่วมกับแฟร์ไฟได้ให้ความสำคัญ
โค
ไม่ได้จัด
เรื่องการ
วิดเนาะ
ก็โรคโควิด
ศึกษาของน้องๆ
อ่า
เอ
นั่นเอง
เยาวชนในการมอบทุน
นี่เนี่ย
อ
การศึกษาให้กับ
มันเป็นงานประเพณี
ท่านที่สามโรงเรียนระดับ
ตรงนี้เลยใช่ไหมนี่
ใช่อ่ะมันอ่ะมาเดี๋ยวมาขอนั่งตรงนี้ฮะ
วันวันที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
เรียนเชิญตัวแทนจากกลุ่มโรงเรียน
วันที่เท่าไหร่ที่จะจัดเนี่ย
เริ่มเริ่ม
เออ
มอบ
เริ่มมา
ต้นปกติเนี่ยต้นเดือนมีนาไอ้ทุกปีแต่ปีนี้มันหลีดออกมา
เรียนเชิญคุณสุวัสดิ์ลิปตะพัลลภ ให้เกียรติเป็นผู้มอบทุนการศึกษาจำนวนสองแสนหกหมื่นห้า
อ่าอ่าอ่า
พูดง่ายๆนะ
เออ
ให้ให้โควิด
มันจะจัดเดือนที่หน้าที่จะถึงแต่แต่ว่าไม่รู้วันที่เท่าไหร่นี่แหละ
เออเออ
อ่าอ่าอ่า
เออ
เดี๋ยวมานั่งตรงนี้ตาจะบรรยายประวัติให้ฟังเรื่อง
เสครับช่วงที่เขาทำการมอบ
ตาเดิน
ปราสาท
เงินอ่ะ
เดินไปอย่างนี้เดินไปอย่างนี้แล้วเล่าไม่ได้นี่
ทั่วไปเนี่ย ได้ได้
เออเดินไปได้ให้ให้คนเขาดูด้วยว่า
เอออ่ามา
เออ เออ
มันจะมีโลโก้ศูนย์คนโคราชไม่เคย
อ่ะ ทำสคริปต์ได้เลยอัดเสียงได้
เออ
นะครับที่เป็นรูป
เลยเริ่มต้นน่ะศาสนาพราหมณ์น่ะ
รูปไหว้ของ
เออ
อืม
โรงเรียน ท่านย่าโม
อ่าเขาเริ่มต้นมายังไงอ่าอาจารย์จะพูดให้ฟัง
โอ้ยขนหัวลุก เออขนหัวลุกละ เออเออเอา
เรื่องทั้งหมดเนี่ยที่ถามว่าตาทำไมถึงรู้คือว่าปู่ย่าตาทวดของตานี่แหละเขาเป็นพราหมณ์มาก่อนเขาถ่ายทอดไว้ให้
เออเออเออ โอ
ทีนี้ทำไมเขาสร้างศาสนสถานทั่วไป
้
ไม่ว่าจะอยู่ในอินเดียพม่าไทยลาวเขมรเวียดนาม
เออ อืมอืม อืม เดินไปตรงนั้นเออเออ
บรูไนอินโดนีเซียและมาเลเซีย
ครับ
ล้วนแล้วแต่ชาวบรามินฮินดูทั้งหมดเป็นผู้สร้างก็คือศาสนาพราหมณ์ฮินดูเองผู้สร้าง
อ๋ออืมอืมอืม
สร้างไว้เพื่ออะไรเหตุผลอะไรความสำคัญมันคืออะไรความสำคัญก็คือสร้างถวายบูชาบรรพบุรุษทั้งหลายเทพเจ้าทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเองหรือส้ร้างถวายปู่ย่าตายายตาทวดทั้งหลายเองหรือว่าสร้างไว้ทำศาสนกิจต่างๆนั่นเอง
ครับ โอ อ๋ออ๋ออืม
ก่อนจะสร้างน่ะมันมีแรงดลบันดาลใจมาจากของสองสิ่ง
เออ ครับ
ของสองสิ่งนั่นเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์เหนือมหัศจรรย์เหนือคำบรรยายพวกแกรู้จักศิวลึงก็โยนีไหม
ครับ โอ้ศรีวลึงรู้จักรู้จักรู้จัก
เออ เออ ศิวลึงก็แปลว่าอวัยวะเพศของผู้ชายนั่นเองตรงกันข้ามโยนีเป็นอวัยวะเพศของผู้หญิง
อืมอืม ครับ ครับ
ทีนี้อย่าลืมนะมนุษย์เราที่เกิดมาในโลกนี้เราไม่ได้เกิดมาได้เองจากโพรงไม้ใต้ดินจากกระบอกไม้ไผ่
ครับ
ล้วนแต่เทพเจ้าสร้างให้เราเกิดมาด้วยกันทุกคนทั้งสิ้น
ครับ
ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายทุกชาติทุกศาสนาทุกภาษา
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีศิวลึงก็โยนีเราก็ไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์หรือว่าเทพเจ้าผู้สร้างผู้สร้างมนุษย์คือใครพ่อกับแม่เราก็มีศิวลึงก็โยนีเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์
ใช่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  ครับ
ทีนี้ถึงหน้าเทศกาลเขาจะไปเอาน้ำนมข้าวน้ำนมโคน้ำนมแพะบวกกระทั่งน้ำหอม
เออเออ
พร้อมทั้งเครื่องสักการะดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัยมากราบไหว้
เออเออเออ
บูชาบรรพบุรุษทั้งหลายเทพเจ้าทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเอง
ครับ
ทุกประเทศนะไม่ว่าจะอยู่ในอินเดียพม่าไทยลาวเขมรเวียดนามบรูไนอินโดนีเซียและมาเลเซีย
ครับ
เป็นชาวบรามินฮินดูทั้งหมดเป็นผู้สร้างก็คือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนี่เอง
เออเออ
ทุกประเทศที่ตากล่าวไปนั่นไม่ต้องไปมหาตาคนเดียวที่นี่เนี่ยจะครบวงจรครบจักรวาลทั้งทีว่าปราสาท
เออขึ้นไปได้
ทุกหลังขึ้นได้ ว่าปราสาททุกหลังทั่วไปทำหน้าที่กับเรื่องอะไร
ครับ เออ
ตรงนี้เรียกว่าปราสาทหินเมืองแขกทำสิ่งที่เป็นมงคลทุกเรื่องเจริญมงคลทุกอย่าง
อ๋อ
เช่นทำบุญทำทานทำดีกรรมศาสนาแต่งงานบวชพราหมณ์รวมทั้งวัฒนธรรมประเพณีหลายเรื่องสิ่งที่ไม่ดีอัปมงคลจะไม่ทำปราสาทหลังนี้
ครับ
ที่ปราสาทหลังนี้หันหน้าไปทางทิศเหนือโดยเฉพาะนะคอยจินตนาการตามตาม
เออ เออ
แต่ละจุดนั่นความหมายมันคืออะไรทำหน้าที่อะไรสำหรับชั้นนอก
เออ เออ
เบตตะวันออกที่มองเห็นนู่นด้านตะวันออกนั่น
เออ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  ครับครับ
ตั้งฐานศิวลึงอวัยวะเพศของผู้ชายแต่ศิวลึงไม่มีให้ใครเห็นถูกขโมยลักไปก่อนที่จะบูรณะตรงข้าม
อ๋อ ครับ ครับครับครับ
เบตตะวันตกตั้งฐานโยนีโยนีอวัยวะเพศของผู้หญิงยังอยู่
เออเออเออ ของผู้หญิงอ๋อ
ยังไม่ได้หายไปไหนสองจุดนั่นนะสร้างไว้เพื่ออะไรเหตุผลอะไร
อืมอืมอืม ครับ ครับ
ความสำคัญมันคืออะไรความสำคัญก็คือหน้าเทศกาลก็ได้ไม่ใช่หน้าเทศกาลก็ได้ว่าให้คนทั่วไปมาสักการะบูชากราบไหว้หรือมาขอพรนั่นเองนั่นประเภทที่หนึ่ง
ครับ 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 อืม
ประเภทที่สองผัวเมียคู่ไหนที่ไม่มีลูกอยากได้ลูกนะถ้าผู้ชายมามาทั้งผัวทั้งเมียแหละ
อืมอืม เออเออ
ถ้าผู้ชายมาต้องไปขอฐานผู้หญิงผู้หญิงมาต้องไปขอฐานของผู้ชายนั่นไปขอลูกเขาถึงจะได้ลูก
อ๋อ อ๋อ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 
ประเภทที่สามไม่ใช่ว่าแปลว่าเป็นอวัยวะเพศอย่างเดียวเป็น Godfather Godmother คือเทพเจ้าพ่อเทพเจ้าแม่เอง
ครับครับ
และให้คนทั่วไปสักการะบูชาตลอดเวลาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีวันหยุดไม่มีวันขัดตฤกษ์นั่นเองนะนะชั้นนอก
ครับครับ อืมอืมอืม
อ่าเทวาลัยชั้นกลางนั้น
สีอะไรชั้นกลางเนี่ยนี่ชั้นกลาง
ทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่หลายเรื่องเป็นวังก็ได้ตำหนักก็ได้ที่ประทับก็ได้ทำเนียบก็ได้เป็นเรือนรับรองของอาคันตุกะทั้งในประเทศต่างประเทศก็ได้เป็นที่ประชุมก็ได้
เออ ครับ เออเออ
หรือเป็นเรือนพักอเนกประสงค์และใต้ศาลาการเปรียญที่วัดบ้านเราก่อนทำกิจกรรมทุกเรื่อง
ครับ
ทุกคนอาจจะต้องมาจอยนิ่งรวมตัวกันอยู่ตรงนี้ซะก่อนเท่ากันก็คือบ้านรับแขกเองหรือ
อ๋อ
เป็นที่สอนศาสนาก็ได้ปากถาธรรมเรื่องก็ได้
อืม
ทีนี้ก่อนเข้าชั้นในตรงนี้
ครับ
เรียกว่าโคคาปุระไปประตูประตูนั่นเอง
อ๋อนี่นี่นี่เออ
อ่า จะใช้ receptor สองคนคือพนักงานคอยต้อนรับแขกจากเรือนพักชั้นกลางนี้
ครับ
คอยจ่ายดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัยให้แขกแขกก็จะเป็นสักการะบูชาด้านในนี้
ครับ ครับ ด้านในมีอะไร
ที่สักการะบูชาด้านในนี้แตกต่างกับด้านนอกดังนี้เฉพาะด้านในถึงหน้าเทศกาลโดยเฉพาะเขาถึงทำพิธีกรรมเจ้าใหญ่ในตัวอยู่ที่ไหนก็มารวมตัวกันทั้งหมดทำเฉพาะหน้าเทศกาลเท่านั้นไม่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงยังนอกหรือว่าทำเป็นครั้งเป็นคราวเอง
ครับ ครับไปตาขึ้น
เทวาลัย
ขึ้นขึ้นไปตัวนี้ก่อนเดี๋ยวบรรยายต่อตาเดี๋ยวขึ้นไป
อ่า อืม เทวาลัยชั้นในนี่ลักษณะมันจะเป็นมณฑป
อ่ะ เออ
จะมีบันไดสามด้านคือตะวันออกตะวันตกเป็นทางเดินออก
ครับ
ทิศเหนือทางเดินเข้าโดยเฉพาะพร้อมทั้งประดิษฐานโยนีใหญ่ตรงนี้ที่วลึงใหญ่ตรงนี้
ครับ อ๋อ
คือที่สักการะบูชาอยู่ตรงนั้น
ครับ
คนไหนกราบไหว้บูชาบรรพบุรุษทั้งหลายเสร็จแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วเทพเจ้าเสร็จแล้ว
มาตามา
ลงบันไดด้านตะวันตก ลงบันไดด้านตะวันตกนี่
อ๋อ
ก็วกไปออกประตูตะวันตกด้านออกประตูตะวันตกไปนู้น
ครับ อ๋อ
ตรงกันข้ามคนไหนกราบไหว้บูชาบรรพบุรุษทั้งหลายเสร็จแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้ว
เออ
เทพเจ้าเสร็จแล้วลงบันไดด้านตะวันออกก็วกไปออกประตูตะวันออกไปนู้น
อ๋อ
คนไหนเสร็จพิธีก็แยกตัวออกไปคนไม่เสร็จพิธีก็ตามเข้ามาสักการะบูชากราบไหว้หมุนเวียนตามกันไป
ครับ ครับ ครับ
อ่าที่ระเบียงคดด้านตะวันตกนี่ เป็นฐานที่วลึงเล็กที่วลึงเล็กเป็นของพระโอรสก็ได้ของลูกเขยก็ได้ของลูกชายก็ได้
ครับ ครับ
ตรงกันข้ามระเบียงคดด้านตะวันออกเป็นฐานโยนีเล็ก โยนีเล็กเป็นของพระธิดาก็ได้ของลูกสาวก็ได้ของลูกสะใภ้ก็ได้
ไหนไปดูโยนีไปดูโยนีก่อนครับ
อ่า
เออไปดูโยนีก่อน
ของโยนีเล็ก
โยนีเป็นยังไงตา
ของโยนีเล็กนี่เป็นของพระธิดาก็ได้ของลูกสาวก็ได้ของลูกสะใภ้ก็ได้นี่นะ
อ๋ออันนี้นี่อันนี้ใช่ไหมโยนีเนี่ย
อ่า แต่ที่วลึงเนี่ยหายทั้งหมดนะไม่ว่าข้างนอกข้างใน
หายหมดเลยใช่ไหม
ที่ฐานโยนีนี่มันเป็น symbol ของไอ้
อ๋อ
gender of woman
โอ้โห
อ่า
ตาเข้าใจถึงขนาดนั้นเลย
อ่าทีนี้นะ
เออ
อ่าอ่านเสร็จแล้วนี่ สองเดชด้านตะวันตกนั่นจะทำหน้าที่สองมิติมิติหนึ่งจะเป็นคารวะหญิงคารวะชายมิติหนึ่งพราหมณ์ชายหรือว่าพราหมณ์ชีไอ้พวกพราหมณ์เมื่อเขาทำบีกรรม
เออ ครับ ครับ
พราหมณ์ก็ทำหน้าที่เจริญมงคลก็คือคอยสวดเอง
ครับ
อ่าทีนี้ส องฐานสองเบสเนี่ย อันนั้นจะเป็น kitchen room แปลว่าโรงครัวโรงประกอบอาหารอันนี้จะเป็น
อ๋อครับครับ
eating room คือเป็นห้องรับประทานอาหาร
เออ อ๋อ
อ่ะดูตรงนี้ก่อน ทีนี้ตรง corner ตรงมุมด้านตะวันออกนั่นจะทำหน้าที่สองมิติมิติหนึ่งจะเก็บ
เออ
material room คือมีดพร้าเครื่องทำครัวและอีกมิติหนึ่งในที่เดียวกันเป็น
อ๋อ
store ผู้เก็บอาหารได้ด้วยในที่เดียวกัน
ครับ
ระเบียงแก้วห้องยาวๆนั้นมันเป็น
อ๋อ
bedroom store room dressing room literature library room
เออ ครับ
ก็แปลว่าห้องนอนเก็บของแต่งตัวเสริมสวยรวมกระทั่งเป็นห้องสมุดเลยนะ
ครับ
นี่ปราสาทที่หนึ่งทำสิ่งที่ดีๆทั้งหมดสิ่งที่ไม่ดีไม่ทำปราสาทหลังนี้
ครับ ใช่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 ตา
อ่าทีนี้ฟังต่อไป
เออ
ห่างจากตรงนี้ไปสามกิโลเมตรเรียกว่าปราสาทหินเมืองเก่าอันนั้นทำหน้าที่สองเรื่องทำหน้าที่อะไรทำนะ
อยู่อยู่ข้างนอกจนไม่ให้ตา
เออนั่นนั่นอยู่นอก
เออเออ
ห่างจากนี้ไปสามกิโลเมตรเรียกว่าปราสาทหินเมืองเก่าอันนั้นทำหน้าที่สองเรื่องทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่เป็นอโรคยาสารอโรคยาสารก็แปลว่าโรคนั่นเองมันเป็นโรงพยาบาลของคนรุ่นเก่ายุคเก่าไว้รักษาโรคคนเจ็บคนป่วยเองหรือเป็นสถานที่ผลิตยาไว้รักษาคนเจ็บคนป่วยนั่นเองนะนะ
เออเออ อ๋อ อ๋อ ครับเออเดี๋ยวเราไปดู
ปราสาท
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
มวยทำการแข่งขัน
ค่อยออกไปดูอันนี้คืออะไรตา
นี่ฐานโยนี
เขาโฆษณาโดยผู้
ฐานโยนี
ฐานโยนีอวัยวะเพศของผู้หญิง
บรรยายวันนี้ก็จะเป็น
อ๋อ
เป็น symbol
จงจอหอกับคุณเอกชุมพรนะ
symbolic ของ
สาธุสาธุสาธุ
ครับ ก็จะเป็นผู้โฆษณาด้านล่างก็จะอยู่เข้าโฆษณา
เออ แต่สมัยก่อนนะจะมี
อ่า
ศิวลึงสวมอยู่นี่เลยอวัยวะเพศของชาย
อ๋อ ครับครับ
อ่าทีนี้ปราสาทที่สาม
ครับ
ห่างจากตรงนี้ไปหนึ่งกิโลเมตรเรียกว่าปราสาทหินกูนนกูอันนั้นทำหน้าที่สองเรื่องทำหน้าที่อัปมงคลอัปมงคลเป็นไงคือมันเป็น crematorium หมายถึงว่าเป็นสุสานก็ใช่ป่าช้าก็ใช่เมรุเผาศพก็ใช่เตาเผาศพก็ใช่ก็คือเมรุมาตรนั่นเอง
เออ เออ ครับ ครับอืมอืมอืม
และอีกประการหนึ่งใครทำผิดร้ายแรงมันแล้วไม่ก่อนก็จับไปประหารตรงนั้นเผาตรงนั้นไปเดินประหารไปพร้อม
อ๋อ
สี่จากตรงนี้ไปสิบกิโลเมตรที่วัดพระนอนเมืองเสมาเป็นมหานครเสมาเป็นเมืองชุมชนใหญ่ทั้งหมดไม่ว่าจะอยู่ในอินเดียพม่าไทยลาวเขมรเวียดนามบรูไนอินโดนีเซียและมาเลเซีย
ครับ
สำหรับปู่ย่าตายาย
อ่า
บอกไว้ว่าสร้างมาสมัยใดมาสมัยก่อนพุทธกาลก่อนประวัติศาสตร์ก่อนศตวรรษทั้งหมดใครเป็นผู้สร้างองค์พระศิวะสุริยะและเจ้าแม่ทุมพรจันทามหาเทวีพระนารายณ์พระอินทร์พระพรหมพระพิฆเนศเป็นประหลัดหน้าประหลัดหลังประหลัดซ้ายประหลัดขวาขององค์พระศิวะรวมกระทั่งพระโอรสขององค์พระศิวะคือพระเจ้าชายวรมันจากองค์ที่หนึ่งถึงองค์ที่เจ็ดและบริวารของเขาทั้งหมดเป็นผู้สร้าง
อ๋อ เออ เออเอา เดี๋ยวตาเอาถึงตรงนี้ก่อนพระเจ้าชัยวรมันนะ
อืม
ถึงจุดนี้ก่อนอย่าพึ่ง อ่าตรงนี้ก็คือเป็นเป็นศูนย์ใหญ่ของไอ ของ
วัฒนธรรม
วัฒนธรรมของสายฮินดู
ใช่
แหล่งกำเนิดของสายฮินดู
ใช่
ปราสาทหินพิมายปราสาทเขาพนมรุ้ง
เออทั้งหมดมา culture อันเดียวกันวัฒนธรรมอันเดียวกันไม่ว่าจะอยู่ในอินเดียพม่าไทยลาวเขมรเวียดนามบรูไนอินโดนีเซียวัฒนธรรมอันเดียวคือศาสนาพราหมณ์อันเดียวกันนั่นเอง
เออ อ่า จากที่นี่เลย
ทำพิธีกรรมอย่างเดียวกันทั้งหมดทุกสถานที่
เออ อ๋อนี่นี่ไงนี่ไงก็ถึงถึงรู้ว่าแหล่งนี้มันใหญ่กว่าทุกที่
ใช่
จุดกำเนิดอยู่ที่นี่
ใช่
สมัยพิชัยวรมันก็
เออที่นี่
กำเนิดก็อยู่ที่นี่ถึงจะถึงออกไปทำที่นู่น
ใช่ ใช่ นี่มันเป็น in fact direction history geographic อยู่ที่ตานี่ตาน่ะเรียนมาจากปู่ย่าตายายตาทวดเพราะว่าปู่ย่าตาทวดตายายของตาเนี่ยเขาเป็นพราหมณ์มาก่อน
อ๋อ อ๋อ ครับ โอเค
ของตาเนี่ยต่างกับกรมศิลป์เพราะว่าทำไม
เออเออเออ
ทางกรมศิลป์เขา estimate อ้าวคือเขาคิดเราเองว่า
เออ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  ครับ
อันนี้หลังนี้สร้างศตวรรษที่เท่านี้เท่านั้นเอส
เออ
assumption ว่าเอออธิษฐานสันนิษฐาน
อ่าเดี๋ยวตาเดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนต่อไปเดี๋ยวเราเราไปอยู่ทางนู้นก่อนเดี๋ยวเบรกนี้พักตรงนี้ก่อนเนาะ
อืม
ครับเดี๋ยวตอนต่อไป